หม้อแปลงไฟแบตเตอรี่เป็นไฟบ้านนะครับ เวลาเราไปแคมปิ้งหรือว่าไปตกปลานะครับ เราสามารถใช้ power inverter ตัวนี้ในการแปลงไฟแบตเตอรี่ได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เอาสีแดงนะครับ โอ้ย สีแดงไปเสียบที่ขั้วบวก ไปคีบที่ขั้วบวก ก็สีดำไปคีบที่ขั้วลบ อุ้ย คีบคีบมันแน่นนะครับ ถ้าคีบไม่แน่นมันจะดังนะ มันจะร้อง จากนั้นเราก็เปิดตรงนี้อ้าวจากนั้นเราเปิดตรงนี้ นี่ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับ อันนี้เปิด ไฟจะแสดงสถานะนะครับ ไฟเข้านะครับ แบตเตอรี่นะครับ ไฟสิบสองหม้อสิบสองนะ ตัวนี้หม้อสิบสองนะครับ แล้วก็ไฟออก เนี่ย ไฟออกเป็นสองร้อยยี่สิบ อันนี้คือพัดลม เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊ก เรียบร้อยครับ ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ จากราคา หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เหลือ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ พิกัดผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับ